เราจะจุดไฟบนเกวียนนี้นะครับทุกคน แล้วเราจะดับไฟด้วย
นะ
น้ำอัดลม แล้วมันใช่เรื่องไหม พ่อไม่ต้องกลัว เทคโนโลยีการดับเพลิงชนิดใหม่ วันนี้ก็มาอีกแล้วกับการทดลองแบบโง่ๆของพวกเรา เออ ต้องหวัดดีก่อน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ ครับ วันนี้ครับไปดูคลิปมาเว้ยเขาบอกว่านอกจากเครื่องดับเพลิงเนี่ยจะช่วยดับเพลิงได้แล้ว ยังมีอีกหนึ่งอย่างไว้ที่สามารถดับเพลิงได้ในขณะที่ไฟไหม้ นี่ไง
เป๊ปซี่เนี่ยนะ
เออเขาบอกว่าน้ำอัดลมเนี่ยสามารถดับไฟได้เว้ย
แล้วถ้าไฟไหม้บ้านเยอะๆอ่ะ
เฮ้ยเอาลองกองเล็กๆสิกองเยอะๆนะพี่อะไรแล้วก็ไม่มีที่อยู่
ได้จริงเหรอ
นี่ไงนี่ไงแล้วก็สงสัยไงว่าจริงหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยเราก็ต้องซื้อมาลองเลยครับทุกคน อันนี้เราเราเอามาเขาเรียกว่าสเปรย์เหรอนะเนี่ย เอามา
จะเปิดทำไมบ่อยๆเนี่ย
เดี๋ยวแต่พอฉีดเล่นๆมากเอาไปใช้ดับจริงหมดไอ้เหี้ย
เขาขอแบบกองใหญ่ๆที่
ใหญ่เลยเหรอ
เหมือนไฟไหม้บ้าน
เอาไว้บ้านเลยเหรอไม่มีที่อยู่นะ
เปิดแอร์เกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวได้นอนวัดนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าตัวมั่นใจไหมว่ามันจะดับไฟได้จริงๆมั่นใจที่มัน
มัน เออไม่มัน เอามันใจก็ได้ไอ้โถดูมาแล้วยังไงก็ดับได้ไอ้โถ
ชัวร์ชัวร์นะ
ไอ้โถ
ถ้าตัวชัวร์นะเขาท้าตัวเลย
ถามว่า
ไปเผาของที่พ่อสะสมเลย
อะไรดีกว่าพูดมาเลยฝ่ะพูดมาเลยว่าจะเอาอะไร
ไปเลือกเอา
มาเดินมาหาเลยว่ะ
ไป ต้องเป็นไม้ด้วยตัวเพราะว่าไม้อะมันติดไฟง่ายเว้ย
เออ
ถ้าตัวดับไม่ทันนะเขาไม่รู้เรื่องนะ
Hey, yeah, ra-da-da-da, 'cause I'm begging, begging.
เออได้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 
ทำอย่างนั้นไม่ได้
ทุกคนคิดว่ายังไง
ชัวร์
คิดว่าไฟลุกไหม
ลุก
ดับได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว <laughs> เออได้สิ
สรุปว่าเอาไหน
เอาเกวียนนี่แหละ
เนี่ยนะ
เออ
ล้อเกวียนเวียนหมุนทิ้งฝุ่นลืมลอย
บอกเลยว่าอันเนี้ย ของเก่าของรักพ่อและแถมข้างบนยังมีเชื้อเพลิงอย่างดี
ใช่ เออนี่เบาะนี่เบาะ
นั่นก็คือเบาะหนัง
ลุกปุ๊บนี่แบบดับไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว
เอานี้เลยนะเราเผาให้มันวอด วายวอดตรงนี้เลย
เดี๋ยวเข็นมาตรงนี้เลย
แล้วเราจะดับด้วยอะไร
ดับด้วยน้ำโค้ก
มั่นใจแค่ไหน
ไม่มั่นใจ
เอ้า
มันใหญ่เหรอมันเริ่มใหญ่ มันใหญ่ไงตอนแรกคิดว่ากองแค่นี้ไง
เปลี่ยนไหมล่ะ
เอาดิโถใจถึงหน่อย
เออ
ระดับนี้แล้ว
ลากมาโอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่บ้านหลังนี้จะเกิดไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้เกวียนของพ่อแล้วเราจะทำการดับไฟมันได้ท่วงทีหรือเปล่าแต่พี่ยิ้มเขา
เออ
confirm ว่ายังไงเขาก็ดับไฟจากน้ำโค้กได้ทุกคนล่ะสงสัยไหมหรือว่าคิดว่ายังไงกับการดับไฟด้วยน้ำโค้กนี้จะดับได้หรือเปล่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะได้ดูกันในคลิปคลิปนี้เลย
เชื้อเพลิงของเรา
ย้อนแสง
ตั้งกล้องก่อนตรงไหนดีนี่ไฟมันต้องกระทุแรงๆตรงนี้เต็มๆอ่ะแบบสโลว์ด้วยนะ
เออ
ไฟลุกแบบจวดๆอ่ะ
นี่แหละ
จวดๆอ่ะครับพร้อมไหมทุกคนนี่บอกอีกหนึ่งครั้งเราจะจุดไฟบนเกวียนนี้นะครับทุกคนแล้วเราจะดับไฟด้วย
นะ
น้ำอัดลมเออส่วนอันนี้ส่วน
และทุกคนต้องขึ้นด้วยว่าน่ะมันอันตรายห้ามทำตาม
ห้ามลอกเลียนแบบเพราะทุกอย่างที่เราอยู่รอบๆนี้จริงๆแล้วมีเรามีทีมงานสตันคอยแอบอยู่ในนี้
แอบอยู่ในพุ่มหญ้า
สตันที่เราแอบอยู่ตามพงหญ้าพวกนี้จะพุ่งออกมา
ออกมา
พร้อมกับอุปกรณ์ดับเพลิง
กูว่ามึงไปตึกสามอะไปไปขอยาเขากินแล้วพักผ่อนสมองซะมั่ง
<laughs> อ่ะพร้อมไหม
เหมือนมีคนมองอยู่ว่ากำลังทำอะไรกัน
ไอ้
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
โอ้เดี๋ยววิ่งมาเลยนะถ้าสมมติดับไม่ได้วิ่งมาเลยนะ วิ่งมาช่วยดับไฟหน่อย What the fuck น้ำโค้กเนี่ยดับไฟได้กูเชื่อเปล่า
ดับได้ดิ
อ้าวกูรู้อ่ะ
เฮ้ยกูรู้อ่ะ
เฮ้ยดำดับได้โค้ก
กูดับเพลิงมาก่อน
จริงปะ
จริง
จริงเหรอ
อ่ะฉีดก่อนเลยดีฝ่านี่
เอาใช่ไหม
เอาเลยโถ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยดับได้
อันนี้คือลาดอุ้ยตัวลาดเต็มคันไปไหม
เออลาดเลยต้องลาดเลย
มั่นใจมากมั่นใจมาก
มั่นใจ
เออโถ
มั่นใจมาก
มั่นใจว่าเดี๋ยวเครื่องดับเพลิงเนี่ยต้องได้ใช้
เฮ้ยตัว
ดับเพลิงได้ใช้อยู่แล้ว
มันลุกพึบเลยนะ
เฮ้ย
ขวดเดียวไม่น่าพอว่ะ
เฮ้ยสบายสบาย
นะ เหียกเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
นี่อ่ะ
สุดยอดอ่ะ
ไอ้เยี่ยมมึงเอาเฟืองมาทำอะไรอ่ะ
อ้าว
ฮะ
แหม มาเหมือนนัดเลย
ทำไมมึงมึงจะเผา
ใช่แล้ว
มันไม่ใช่เรื่องไหม
พ่อไม่ต้องกลัวเทคโนโลยีการดับเพลิงชนิดใหม่ น้ำอัดลม เพราะรับประกันได้เกวียนพ่อเหมือนเดิมเป๊ะไม่มีบุบสลาย
ทำไม แล้วถ้ามันไหม้อ่ะ
ไม่ไม่เอางี้พ่อเป็นคนจุดเลยว่ะ
มึงก็ไม่ไม่ต้องทำเรื่องกับกูไอ้สัตว์
อะไร นี่นี่อ่ะโยน
แล้วมึงทำไมไม่เอาอย่างอื่นมาเล่น
เอ้ยไปเอาอะไรมาแบบที่พ่อไม่ห่วงไม่อะไรมันก็ไม่ตื่นเต้นไง ตื่นเต้นโยนเข้าไป
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมันไหม้หมด
ไม่ไม่เนี่ย
เอาไง จะเปลี่ยนใจเปล่า
ไม่เปลี่ยนที่ผมตั้งมาขนาดนี้แล้ว
กูนึกว่าเอามาทำอะไรนึกว่ามาขนฟืนให้กูไอ้ ไอ้ยิ้มเดี๋ยวมันไหม้นะ
ไม่มีไหมอะระดับนี้แล้ว
กูว่าได้ป่าวะ ให้พอจุดเอง
ไม่เอา กูไม่รู้กูจะเฟี้ยงกระบาลมึงเนี่ยไอ้สัตว์
เอา เอายัง
เอ้ยเดี๋ยวไอ้ไม่หยิบขวดโค้กไปด้วยเหรอ
มันรู้มันดับได้อยู่แล้วไง
อ๋อ
Three, two, one, go!
เอานะพ่อนะ จุดแล้วนะ จุดแล้วนะ เอาเหี้ยดับไอสัตว์เอ้ย เอานะ
อ้าว
อะไรวะ ไอ้เหี้ย
กูลงของไปแล้วไม่มีลุกแล้ว ไม่ลุกแล้ว นั่นไงเห็นไหม
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
ได้ได้
เลอะ
ไม่ลุกแล้ว
โอ้
นี่
ย
พ่อไม่ต้องห่วงพ่อไม่ต้องห่วง
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เอาเอา โอ้โหโอ้โห
บอกแล้วว่าดับได้
เฮ้ย
โหไม่ตื่นเต้นเลยว่ะ
ดับง่ายจังอะพ่อ
เฮ้ยดูดิเดี๋ยวดูซากหน่อย โหยังไม่ทันไหม้เลยอ่ะ
เออ
ไฟไหม้มันลุกไม่ดีหรอก
เฮ้ยตัวมันดับง่ายจังหวะ
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ยมันมัน
ไม่แล้วมันดับได้ไงว่าโค้กมันน่าจะลุกขึ้นนะ
เฮ้ยมันดับเร็วเกินไปปะวะเอาใหม่เอาใหม่ดิ
เร็วอะเร็วอะเร็ว เมื่อกี้ไฟ
เอาใหม่ดิ
อย่าชื้นๆนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
นั่นน่ะนะ ท่านแหละติดแล้ว
อืมกินเหม็นแบบ
เอานะเอานะ
อ่ะ
ไฟไหม้
มันแรงมากเลยนะ เฮ้ยแต่มันแรงมากเลยนะที่มันออกมาจากขวดอ่ะ
อย่างนี้เราก็พกโค้กติดรถไม่ได้เนี่ย
อ่าพกของติดรถได้เราไม่ต้องพกน้ำ
เออเออดีว่ะ นี่
มันเหมือนกับไอไอตัวดับเพลิงเลยนะ
ใช่ป่ะ
เออ
เอ้า
เจ๋ว
อึ้ง ทึ่ง เสียว
ช่วยได้เยอะเลยนะ
ช่วยได้เลย
เออ
เออ
เออมีติดบ้านไว้ดีนะ
มีติดบ้านไว้ดีมากเลยครับ
เออ
ดับไฟได้
ได้ข้อสรุปว่ามันก็ดับไฟได้นะเรียกว่าอุปกรณ์เบื้องต้นแล้วกันหาอะไรไม่ทันหาอะไรไม่ทันเออมีน้ำโค้กในตู้เย็นทำไงดีวะแม่ง
ได้ใหญ่เลย
เออต้องงั้นต้องงั้น
เอาดิ เอาเอามา
โอ้โหใจหน่อย
ดีกว่าที่คิดอ่ะ
โอ้โหตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆตอนแรกตื่นเต้นไงนึกว่าจะดับไม่ได้
เออดีกว่าที่คิด ตอนแรกตื่นเต้นว่า เออ
ไอ้เหี้ยสึกดับได้ดีซะด้วยดิเออฉีดแล้วมันหายหมดเลยเว้ย
ดับได้เฉยเลยอ่ะ เกลี้ยง
เออคือแบบพูด
แนะนำว่าอย่าไปลองแล้วกัน
อย่าไปทำ
ทำได้
เออ
ดูได้แค่ในคลิปพอนะคะเด็กๆน้องๆนะ
เออว่า อันตรายอันตรายอย่าไปทำตาม
โอเคแล้วก็ต้องขอบคุณคนที่คิดคลิปนี้มาด้วยนะ
ขอบคุณครับผม
อ่าเราก็ลองทำดูแล้วเออ
ลองทำ
เยี่ยมอ่ะ
เฮ้ยใช้ได้จริงเฮ้ยเป็นไงอี
ตื่นเต้นดีโอเคไป
พี นี้ลาเพียงนี้แล้วกันนะครับผม
ถ้าใครชอบโบโยชิแลบนะคะ
โบริจิ แบบครับ
ก็มาติดตามนะคะทุกวันอาทิตย์
ตอนเที่ยงแบบนี
เที่ยงเที่ยงแบบนี้เลย้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
โอ้น้ำเข้าหู
subscribe ให้โบโยชิเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ
เออ ถูกต้อง
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะครับ Cleo Fiber ครับผมตรงนี้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดสุดยอดเลยตัว